ท่านผู้ชม ผมมาดูเหตุการณ์ตื่นเต้นเมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาตำรวจทุ่งมหาเมฆกับสายตรวจไปจับกุมนางสาววิภานีอายุ 28 ปีตอนตีหนึ่ง ของกลางมีปืนแบบ automatic 9 มม กับแมกกาซีนแต่ไม่มีกระสุน จับได้แยกสาทรเหนือเลย ที่มาก่อนจะจับเนี่ย 2 ทุ่มครึ่ง ตำรวจจราจรทุ่งมหาเมฆอำนวยการจราจรแยกเซนโย สวยวิทยุให้สกัดจับรถโตโยต้ายาริสสีขาวเฉี่ยวรถยนต์หลายคันแล้วหนี ตั้งแต่อาคาร โครนอสสาทรไปถึงแยกวิทยุ ปรากฏว่าก่อนถึงแยกวิทยุประมาณ 20 เมตร รถคันก่อเหตุได้พุ่งเสยพ้นฟุตบาทแล้ว แล้วก็มีรอยเฉี่ยวรอบคัน ข้างขวายังมีโตโยต้าแท็กซี่อยู่เลย เสียหาย คนขับเป็นลักษณะผู้หญิงนะครับแต่เป็นลักษณะเหมือนผู้ชายอ่ะ แล้วมีอาการคลุ้มคลั่งหน้าตระหนกตกใจตอนวิ่งใช้ปืนข่มขู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ3 คนที่นั่งบนตุ๊กตุ๊กสามล้อ โชเฟอร์กับนักท่องเที่ยววิ่งหนีตายกันจ้าละวัน
ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นตกใจแตกตื่นกันทั้งถนนค่ะ
นักข่าวได้ภาพกล้องหน้ารถของผู้เสียหายที่จอดติดไฟแดงบริเวณแยกวิทยุ ท่านผู้ชมโจโจ
นี่ค่ะ เบียดมาทางซ้ายเห็นไหมคะ
แล้วก็ชน แล้วก็ถอย แล้วก็ชน
แล้วก็เกยขึ้นมาอยู่บนฟุตบาท
แล้วจู่ๆเปิดประตูลงมาพร้อมกับปืนแล้วปรีเข้าไปจอดตุ๊กๆนี่ท่านผู้ชม นี่
เนี่ยค่ะ อุ้ย
โอ้ยตาย
อยู่ดีก็ทำท่าไปยิงคนบนตุ๊กตุ๊กอะค่ะ
โอ้ย ตำรวจช่วยจับกุมเอาไว้ได้พร้อมปืน โดยใช้ ก่อนจะจับเนี่ยเขา ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาปืนตบเข้าที่แก้มตำรวจนะ บาดเจ็บ คนในรถยังพบมีด เอกสารโอนอาวุธปืนแต่ปืนเคราะห์ดีไม่มีแมกกาซีนกระสุน
โอ้โชคดีค่ะซึ่งเธอให้การในเวลาต่อมาว่าเธอขับโบ๊ทค่ะออกจากบ้านพักถนนราชพฤกษ์ฝั่งธนจะไปรับเพื่อนที่หัวลำโพงแล้วมาตรงอาคารโครนอสน่ะเก๋งฮอนด้าซิตี้ขับมาจากแยกวิทยุหักหลบไม่ทันก็เลยชนเข้าไปด้านซ้ายแล้วหลังจากนั้นสติแตก
เหมือนถูกกดดันก็เลยขับรถไล่ชนไปทั่วกระทั่งมาเสยฟุตบาทขับต่อไม่ได้และยังรู้สึกเหมือนมีคนจ้องทำร้าย
ก็เลยถือปืนวิ่งออกไปขู่คนที่นั่งในรถตุ๊กตุ๊ก
แต่ปืนไม่มีลูกเพิ่งซื้อมา 25,000 โอนลอย นี่ตำรวจตรวจร่างกายจับป่าแอลกอฮอล์ไม่พบทั้งสารเสพติดกับแอลกอฮอล์ แต่ญาติให้การว่าผู้ก่อเหตุ
กินยาระงับประสาทก่อนออกจากบ้านค่ะแล้วก็มีประวัติการรักษาจิตเวชอยู่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
รถเสียหายไปทั้งหมดเนี่ย
8 คันค่ะ
โอ้นี่สาทรตั้งแต่2 ทุ่ม
น่ากลัวมากค่ะ
โอ้โห